รอบนี่ประมาณ 300 กว่าครับ ประมาณสัก 340 ถึง 350 ครับ ประมาณนี้แหละรอบ แต่ยังไม่ได้วัดนะ แต่คำนวณคร่าวๆครับ ความยาวนี่ 10 เมตรกว่าครับ น่าจะ 10 เมตร 20 แล้วเปล่า อ่ะ เดี๋ยวดูครับ จะลงยังไง จะไหวไหม สะเทือนแผ่นดิน อ่ะ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ไม่มีชำรุดเสียหายใดๆกับเครื่องจักร โอเคครับ จะไปกลับฝั่งไหนเนี่ย ลงไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องกลับรถก่อนพี่น้อง รอสักครู่ครับ อู้ ไปลงตรงหญ้าแล้ววันนั้น ฮะ เบื่อเพลามาเนี่ย อู้ จะกลับมานาน กลับบื้นนะตู้ ไอ้แพะน้อยแพะเดือ ให้บื้นชอเด็ดคักเนี่ย หุยตะปนเลยเนี่ย ตัดคักๆว่ะ อยู่ <laughs> อยู่แล้ว อู้ แกใจมากครับ ดินมันเปียกนั่นน่ะ หญ้าเขียวด้วย ว่าบิม อู้ แรงมากครับ บรรยากาศฝนก็จะตกครับตอนนี้ แรงครับ นี่น่าจะสองเพลาแล้ว ถ้าเพลาเดียวมันต้องฟรีแล้วแหละ เดี๋ยวกลับลำครับ ท่อนยาวนี่น่าจะกลิ้งลงเลยครับ โอ้ ใหญ่มากครับ โอ้ ทั้งโคลนทั้ง เดี๋ยวโชเฟอร์ เอาตำแหน่งไหน เดี๋ยวนะ บอกเขาให้เดินหน้าไปอีกนิดนึง พี่เดินหน้านิดนึงครับ เดินหน้านิดนึง เดี๋ยวจะบอกตำแหน่งลง อีก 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 พอ นี่แหละ เอาแค่นั้นไม่โดนปูนครับ เดี๋ยวดูลงท่อนเล็กกันครับ เดี๋ยวดูวิธีแกยกนะพี่น้อง การทำงานในแต่ละวัน <laughs> ท่อนใหญ่นู้นก็ยังกำลังจะเข้าครับ ตอนนี้ 500 กว่า คันเดียวไหวไหมนะ 3 ตันครับ โฟล์คลิฟต์คันนั้น ไหวบ่ เบียดกันอยู่ด้วย โอ้ ท้ายกระดกแล้ว เดี๋ยวติดอะไร ติดเสาบ่ เดี๋ยวกันครับ เอาแกะสองคันครับ มันถึงจะขึ้น แต่นั้นมันทับนะ เดี๋ยวท่อนตรงกลางมันทับ เสาเบี้ยว เสาเบี้ยว ไม่ต้องสองคันช่วยแกะครับ มันทับ มันจะเข้าไปบ่ ท่อนกลางมันทับอยู่ มันจะขึ้นอยู่ ขึ้นแล้วก็จะเอาเหล็กออก ถ่ายอยู่ได้ ถ่ายอยู่ได้ ตาเราอยู่ ตาเราอยู่ เอา นี่ครับ ไหวไหมนะ ไม่ไหวนะ ดูเนี่ย สายแตกอีก เบื่อคันบ่ นี่จะต้องสองคันนะ อ่ะ ต้องสองคัน น้ำไม่แข็งเลย น้ำไม่แข็งเลย อยู่คนละข้างครับ แค่วางลงก่อน อันเดียวไม่ไหวครับ น่าจะ 6 เมตรได้อยู่นะ หรือไง เอาเปลี่ยนท่าดูกันฮะ ไหวไหมนะ กระดกไม่ทายนะ ไหวอยู่ครับ อันนี้ก็น่าจะเกือบๆ 300 อันนี้ ประมาณ 27 28 ได้ครับ เส้นรอบ จะวางท่าไหน โอ้ เดี๋ยวนะ ลงจัดอ่ะ อีกคันหนึ่งมาแทงปลายไว้ ฟ้ามืดครึ้มครับดู เมฆดำ <laughs> น่าจะไม่อีกกี่นาทีก็น่าจะลงแล้วแหละฝน เดี๋ยวดูต้นต่อไปครับ ตอนนี้น่าจะสบายๆครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ รถฟรีอีก เป็นไง ติดเหลี่ยมเสา โอ้ขึ้นอยู่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก ตันกว่า ถึง2 ตันนะประมาณนั้นประมาณ2 ตันนะ ถ้าไม้แก่หน่อยก็2 ตันกว่าครับถ้าไม้ อ่อนหน่อยก็ แต่น่าจะเป็นไม้แก่นะดูจากเนื้อแดงครับ โอ้ท้ายกระดกด้วยดิ มาอยู่ครับ นี่จะยกปลายครับ ตอนนี้รอเสียบ โอ้ได้จังหวะพอดีครับ ตอนนี้จะเสียบกลาง น่าจะไหวอยู่นะ โอ้เดี๋ยวหามุมก่อน หมดเลย เอายังไง ผมยังเข้าไม่ถึงครับ ต้องเบี่ยงออกมาก่อน แล้วคันนี้ก็ต้องมายืนตรงนี้ครับ ยืน จะแทงสองแล้วปะ ไม่ลงร่อง ไหวไหมแทงสองนี่ ถ้าเข้าถึงก็ได้เลยครับ ไปใต้ไปใต้ไปใต้ เจ้าไหนเถินเจ้าไหนเถิน เอาเลย ต้องลงให้เสมอกันครับ เฮ้ย ไม่ขึ้นหรอ อ๋อไปเสียทอแล้วเจ้าอ่ะไปเสียมังทอแล้วเจ้าเถิน คันนี้ไม่ถอยนะมันก็เข้าไม่ถึงแล้ว แบบไหน โอ้ยฝนมาแล้วครับ <laughs> ขาดฝนนิดหนึ่งแล้ว จะขึ้นไหม อันนี้ต้องถอยมาใส่ ถอยมาแต่ที่แรกแล้วก็ได้แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเด้อ ต้องถอยมาเรื่อยๆครับ น่าจะได้แล้ว น่าจะได้แล้วครับ ไม้มันอยู่ไม่ถูกเหลี่ยมนะ ต้องวางแล้วเข้าใหม่ โอ้ติดตรงนั้นอีก เข้าได้ตอนนี้ได้แน่นอนครับ 100% เลยทีนี้ ลงได้ครับ โอ้ฝนมาแล้ว เดี๋ยวจะตีวงเลี้ยวยังไง เดี๋ยวผมเอาออกนะ ตัดตรงนี้ เฮ้ย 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 คันนี้คลัตช์มีปัญหาครับ เป็นกับสปริงหรือเป็นกับอะไร น่าจะได้แล้วครับ ก็ต้องเดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัด พรุ่งนี้เดี๋ยวจะวัดปริมาตรด้วยครับ อันนี้วัดไม่ทันเนาะ ฝนตกแล้ว วางเลย พรุ่งนี้ค่อยจัด อันนี้เย็นแล้วครับนี่ จะ 5 โมงเย็นแล้ว จะเลิกงานแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวชมท่อนต่อไปครับพี่น้อง อันนี้น่าจะประมาณ 8 ครับ 8 เมตรถึง 9 เมตรนะตัวนี้ 9 เมตร แต่ท่อนใหญ่นะ 10 เมตรกว่าครับ ท่อนยาวท่อนใหญ่นะ โอ้ เรา เออ เดี๋ยว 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 อันนี้ดับ วางทีละคันครับ เฮ้ย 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 อ่ะ ได้แล้ว มีเครื่องเข้าไป ตอนนี้มารับอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวท่อนใหญ่ครับ เอายังไง รถตักบ่ ฮะ ต้องรอคันนี้ครับ สูตรเดิม รอสักครู่พี่น้อง ท่อนใหญ่นี้จะใช้การกลิ้งลงเหมือนเดิมครับ อ่ะ เดี๋ยวตั้งลำก่อนครับ น่าจะใช้เป็นการกลิ้งลงสูตรเดิม <laughs> โอ้ แต่มีตุ่มตรงนั้นนั่น มันจะกลิ้งง่ายไหมนะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูครับ รอบนี้ประมาณ 300 กว่าครับ ประมาณสัก 340 ถึง 350 ครับ ประมาณนี้แหละรอบ แต่ยังไม่ได้วัดนะ แต่คำนวณคร่าวๆครับ ความยาวนี่ 10 เมตรกว่าครับ น่าจะ 10 เมตร 20 แล้วเปล่า อ่ะ เดี๋ยวดูครับ จะลงยังไง จะไหวไหม สะเทือนแผ่นดิน อ่ะ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ไม่มีชำรุดเสียหายใดๆกับเครื่องจักร โอเคครับ ไม้ท่อนนี้ใหญ่มาก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณเป็นอย่างมากที่เข้ามาตามรับชม ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีครับ